ครับทุกคนมาดูกับข้าวกันมาดูกับข้าว อยู่ฝั่งทางนี้นะครับซอยรามยี่สิบสอง ช่วงเย็นช่วงนี้ห้าโมงพอดี ครับ จะไปซื้อแตงโมฝากเด็กๆก่อน สักครู่ครับเอาแตงโมชิ้นหนึ่ง ครับซื้อแตงโมไปฝากเด็กๆครับผม ครับเด็กๆมันชอบกิน พอดีได้มาแล้วก็ซื้อไปเลยครับ เห็นไหมครับคนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของบิ๊กซีนะครับ อ่า น้องหมาก็มาด้วย ครับผมคนจะเยอะมาก เพราะเดี๋ยวนี้กับข้าวเขาจะมีกับข้าวที่ประเภทว่าที่เขาทำใส่ถาดตักใส่ถุงนะครับเป็นแกงพวกนี้ ครับผม แต่ช่วงเย็นของ ที่ซอยรามยี่สิบเก้าจะไม่มีครับผมอันนี้หน้าธนาคาร ครับผมจะให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับน่ากินนะครับกับข้าวเขา ครับมีเยอะเลย
ได้เลยจ้า
ครับ มีขายเยอะเลยมีหลายอย่างเลยครับ เห็นไหมครับน่ากินทั้งนั้นเลย ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับ ให้เพื่อนได้ชมกัน มีเยอะมีเยอะครับหลายอย่าง ขายดีปกติจะมีขายอยู่ฝั่งทางเนี้ยทางซ้ายมือนะ แต่ช่วงนี้เขาห้ามทางที่จะเก็บห้ามขาย ครับ เดี๋ยวเราไปดู หวานกัน ครับชอบกินหวาน ดูขนมหวานซะหน่อยดูขนมหวานซะหน่อย ดูไก่ ไก่น่องก็มีครับ ดูขนมหวานกันดูขนมหวานกัน อ่าคนเยอะมากเลยดูขนมหวานหน่อย ขนมหวานหน่อยโอเค ให้ทุกคนดูก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค จัดหวานแล้วทีนี้มาดูนี่มาดูไก่ มาดูไก่หน่อยมาดูไก่หน่อย มาดูไก่หน่อย เอาน่องหนึ่ง มีข้าวเหนียวไหม เอาสิบบาท ครับผม โอเคเห็นไหมครับคนเยอะมากเลยกับข้าวก็มีเยอะ ครับผมงั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ